เอาละครับไปกันที่หวยโควิดประจำวันที่
สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะยังอยู่ที่ แปดพัน นะคะตัวเลขที่ออกวันนี้คือ แปดพันหกร้อยแปดสิบห้า รายคือผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันนี้ในขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตนะคะอยู่ที่ ห้าสิบหก รายค่ะก็ต้องแสดงความเสียใจกับทุกๆครอบครัวกับการสูญเสียที่เกิดขึ้นจากพิษโควิดค่ะ
ประเทศไทยในทีนี้เป็นอะไรไปก็ไม่ทราบคนไทยในทีนี้คิดอะไรอยู่ก็ไม่ทราบ ผมสังเกตนะทุกๆเช้าทันทีที่มีการประกาศตัวเลขคนติดเชื้อรายใหม่คนตายรายใหม่ ทำไมจึงมี เสียงสวนขึ้นมาทันที เชื่อได้ไหมเนี่ย
อืม แต่วันนี้ไม่ได้มีเสียงสวนละอยากรู้ไหมวันนี้เขาทักด้วยอะไร
ครับ
สาบแช่งมาเลยเดี๋ยวนะตะกี้เห็นแวบๆเลย
เด็ดเด็ดเด็ด
มาเลยนะตะกี้
สาบแช่งคนค้าความตาย
ใช่
สาบแช่งคนหาผลประโยชน์จากวัคซีน
นี่ ใครกีดกันนำเข้าวัคซีนขอให้มันจุดจุดจุดหาย
โอเคพอแล้ว ด้วยความเคารพนะฮะย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นิดหนึ่ง ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคม ทันทีที่ภาครัฐประกาศอะไรแถลงอะไรตัวอย่างเช่น ยอดคนติดคนตายประจำวันอย่างเช่นวันนี้ ยอดติดลดลงเหลือแค่ แปดพันหกร้อย ยอดคนตายลดลงเหลือแค่ห้าสิบหก ห้าสิบกว่า ที่ผมบอกว่ามันมีเสียงสวนสวนตั้งแต่เช้าเลยนะเต็มสองรูหูเต็มสองรูหูเลย
จริงเหรอ จริงเหรอ ใช่เหรอ
เขาบอกว่าจริงครับป่ะ
ใช่เหรอ
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมปรากฏการณ์อย่างนี้น่าเป็นห่วง เมื่อไร
ไม่เชื่อ
ที่ภาครัฐพูดอะไรและถูกสวน
ไม่เชื่อ
เมื่อไรที่ภาครัฐนำเสนอข้อมูลอะไรและถูกตั้งคำถาม ด้วยความเคารพ มันเหนื่อยสังคมนั้นมันเหนื่อย
อืม
และคงสะท้อนปรากฏการณ์ที่น่าเป็นห่วงให้ผู้มีอำนาจได้รับทราบก็แล้วกันนะครับจะหยิบฉวยไปปรับใช้ จะหยิบฉวยไปสังเคราะห์สถานการณ์อย่างไรก็สุดแต่ใจกันแล้วกันหน้าที่ของเราก็แค่นี้
มีคนฟ้องมา
ว่า
สาธารณสุขไม่ยอมมาตรวจนะคะทั้งทั้งที่แจ้งว่าในโรงงานมีคนติดเชื้อโควิดตอนนี้โรงงานก็ต้องจัดการด้วยการจ้างเอกชนเข้ามาตรวจให้พนักงานแทนดีแล้วล่ะค่ะช่วยตัวเองดีกว่านะคะจะได้รู้ใครติดไม่ติดแล้วแยกก่อนเพราะว่าถ้ารอขั้นตอนมันช้า
มีปัญหา มีปัญหา
ปัญหาอะไรคะ
เถ้าแก่ควักเนื้อ
ก็ต้องควักอ่ะ
จ้างแลบเอกชนจากข้างนอกเข้าไปตรวจหาโควิดคำถามก็คือผลจากแลบนั้น ระบบโรงพยาบาลยอมรับไหม
ตอนนี้เขาไม่สนแล้วคุณดนัยว่าโรงพยาบาลจะรองรับไม่รองรับเพราะว่าถึงต่อให้ระบบรองรับเตียงก็ไม่ได้มีให้แต่ขออยากรู้ก่อนว่าติดไม่ติดจะได้แยกถูก
เอาด่านแรกก่อนเอาด่านแรกก่อนเขาจะปฏิเสธนิ่มๆแลบนี้ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์หรือไม่
ไม่รับรองไม่เป็นไร
แลบนี้ใช้วิธีการตรวจใช้วิธีล้วงควักวิธีเจาะ
อะไร พี ซี อาร์
เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด ที่เป็นวิธีการที่กระทรวงวิทยาศาสตร์กรมควบคุมโรครับรองหรือไม่
อืม
ยังมีรายละเอียดเยอะนะ
ก็ไม่เป็นไร เขาไม่รอละ
ปัญหาก็คือเมื่อเจอคนติดเชื้อส่งต่อไปไหนอ่ะ จะเข้าสู่ระบบโรงพยาบาลได้หรือเปล่าล่ะ
แล้วมีไหมไอ้ที่ระบบนะตอนนี้มีให้ไหมมีให้ไหมมีเตียงให้ไหม
ไม่ทราบ อ่ะเข้าสู่ประเด็นนี้เลยดีกว่า
เดี๋ยวขอนิดนึงได้ไหมติดใจจากเมื่อวาน
ได้
หลังจากจัด Facebook Live จำได้ไหมก่อนปิด Facebook Live คุณคุณดนัยพูดถึงอะไรพูดถึงกินเอแคร์หกชิ้นใช่ไหม
ใช่
นี่เขายังไม่จบต่อเนื่องมาถึงวันนี้หลังจากจบรายการนี่คนถอดรหัสกันเยอะมะ พยายามจะถอดรหัสตรรกะกิน <laughs> ขำจริงๆเลยกินเอแคร์หกชิ้นมันเกี่ยวอะไรกับสามคนบวกหนึ่งอำนาจ
คืออย่างนี้ คืออย่างนี้คืออย่างนี้
คิดกันเยอะคิดกันเยอะคุณดนัย
อย่าคิดเยอะไม่เอาพอแล้วไม่มีอะไร คืออย่างนี้ครับ
เคลียร์หน่อยซิเรื่องเอแคร์
เมื่อวานก่อนที่จะจัดรายการไลฟ์สดนะครับด้วยความหิวหิวโซเลยโหยด้วย น้องๆก็เป็นห่วงจะตายซะก่อนน้องๆก็เอาเอแคร์
เสิร์ฟเอแคร์หกชิ้น
เอาเอแคร์ใส่กล่องมาหกชิ้นด้วยความตะกะและหิว
กินคนเดียวไม่แบ่งใคร
กินคนเดียวมันหกชิ้นเลย ในบัดดลผ่านผ่านไปครึ่งชั่วโมงมันเกิดอาการอืด มันเกิดอาการอืดถึงคอหอย
ค่ะ
รู้สึกทั้งเนื้อทั้งตัวไม่สบายเลย
อืม
ก็เท่านั้นเองไม่มีอะไร
ไม่เกี่ยวกับสามคนกับหนึ่งอำนาจใช่ไหม
ก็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 ถ้าถ้าจะจับโยงก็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 สุดแต่ใจ
<laughs> คิดกันเยอะ